Enemy dominating.
อือหือ กระดากระดีกระดีกระดาโออังมาเลยทำก่อน กระจากระดีกระดากระดาโออังมาเลยทำมันกู กระจากระดีกระดากระดาโอ อังมาเลยทำมันกู กระจากระดีกระดากระดาโออังมาเลยทำมันกู กระจากระดีกระดาโอ อังมาเลย ทำกู กระดาโอ กระจากระดีกระดากระดาโอ
แม่จะเอาโทรศัพท์แม่มาทำคลิป
เอาเหรอ
ใช่
คลิปอะไร
เอ้า คลิปถ่ายคลิปตอกอ่ะ
อ๋อ ไม่ใช่คลิป เลโก้ก็ยังไม่ได้ลงเลยไม่เหรอ
เมื่อคืนตอนที่ลงแล้วไง
หรออันนั้นคลิปพี่นะ อันนี้ ก็จาก อันนั้นแค่ทำคลิป ไว้แต่ว่ายังไม่ได้ลงหรือเปล่า ก็จากที่กระดาโอ เลโก้
เกมแม่อยู่ไหนบอกหน่อย
อ๋อพี่ก็ไม่รู้นะ เออ
แค่พี่เก็บขโมยของแม่แบบพี่ปายเหรอ
อะไร อืม
อย่า
พี่ยิงนะ ยิงนะ อืมเจ็บไหม ออกจากเกม ใช่ มากด อันนี้ก่อน อยู่โอ้ โอ้อ้า โกโกโก โกโกแพลตินัม
Choose your lane.
ถึงตาคุณแบนแล้ว
เอ้ากำลังจะเล่นหม้อหุงข้าว
ทีมตรงข้ามเป็นฝ่ายเลือก ทีมของคุณเป็นฝ่ายเลือก
เออว่ะ
ทีมตรงข้ามเป็นฝ่ายเลือก ถึงตาคุณเลือกแล้ว
ก็จะเล่นใน
ทีมตรงข้ามเป็นฝ่ายเลือก
โอเคครับเอง
ทีมของคุณเป็นฝ่ายเลือก เหลืออีกสิบวินาที
เอ้า เพื่อน ฉันว่าคีล่าไฟเตอร์นะ ดูดิ อะไร ยังครับ อืม
ยินดีต้อนรับสู่ ROV สู้กับศัตรูไปด้วยกัน
การแสวงหาความสุขคือการมีจุดอ่อน การสื่อสารควรจะเกิดขึ้นจากทั้งสองฝ่าย เรื่องเหล่านี้สัตว์เข้าใจดีกว่ามนุษย์เรา
ป้อมเลน Dark ของเราถูกโจมตี
อ่อนโยนและเด็ดขาด
First blood. Double kill.
สุดยอด ป้อมเลน Dark ของเราถูก
An ally has been defeated.
โจมตี
An enemy has been defeated.
แม้หลายคนจะหนีจากไปแต่อีกหลายคน
โหดเกิน
มือจะเวิร์ก
ก็ยังอยู่
มือจะเวิร์ก มาทำไมครับ
ศัตรูเลนมังกรหายไปแล้ว
เดี๋ยวพี่มา
การแสวงหาความคือการมีจุดอ่อน
ป้อมเลน Dark ของเราถูกโจมตี
Dragon and Slayer have appeared.
ลากหัวคมคม
เร็ว
An ally has been defeated.
ขอโทษด้วย
แม้หลายคนจะหนีจากไปแต่อีกหลายคนก็อยู่
ป้อมเลนมังกรของเราถูกโจมตี
You have defeated an enemy.
สุดยอด
An enemy has been defeated.
ระวังพุ่มไม้ด้วย
Double kill!
โหดเกิน
ลากหัวคมคม
ป้อมเลน Dark ของเราถูกโจมตี
ศัตรูเลนมังกรหายไปแล้ว
อยากมาหาหนู
แม้หลายคนจะหนีจากไปแต่อีกหลายคนก็ยังอยู่
An enemy has been defeated.
ขอโทษด้วย
An ally has been defeated. Enemy double kill. You have defeated an enemy.
skill ultimate
ลากหัวคมคม
ยังไม่พร้อม
Ultimate.
อะไร
An enemy has been defeated.
ขอโทษด้วย
Slayer has been defeated.
แนวป้องกันศัตรูหายไปแล้ว super creep กำลังถูกส่งออกไป
An ally has been defeated.
จะปกป้องบ้านเกิดด้วยชีวิต
เทวดัส ป้อมเลน กลางของเราถูกโจมตี
Your team has destroyed a tower. An enemy has been defeated.
คมคม
Onslaught.
ป้อมเลนกลางของเราถูกโจมตี
Double kill. An enemy has been defeated. Your team has destroyed a tower. An ally has been defeated.